สวัสดีครับวันนี้ก็พามาเที่ยวที่วัดคันธารามทุ่งอ้ออำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้าด้านในก็ จะมีป้ายบอกแนะนำ ให้ไหว้ที่วัดนะครับ เก้าจุดนะครับ ก็จะมีทำบุญถวายตุงด้วยนะครับ คุณป้าครับตรงนี้เท่าไหร่ครับป้า ถวายตุงหนึ่งร้อยนะครับเนาะครับ
เอาตรงเงินหรือว่าตุงทองคะ
ตรง
ถ้าตุงทองนี่บูชาหลวงพ่อโสธรถ้าตุงเงินนี่บูชาพระพิชินราช เขียนชื่อเราไปอาบที่ฐานต่อหน้าองค์พระแล้วก็ค่อยๆนะคะ
ครับผม ขออนุญาตเอาหนึ่งอันครับผมตุงเงินก็ได้ครับคุณป้าครับ
ค่ะ แล้วทางวัดเราจะมีปฏิทินล้านนากับกระเป๋าให้ค่ะจะเอาสีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้ครับคุณป้าครับสิ
สีแดงค่ะนะสีแดงแรงนิด
ครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขียนชื่อเลยนะคะ
ครับ
ดึงออกมา
มาทำบุญที่วัดคันธารามนะครับอย่าลืมนะครับ ตานตุงถวายตุงนะครับผม ทางวัดเปิ้นก็จะแจกปฏิทินด้วยนะครับ ตรงที่เราได้ปูจากันมาแล้วนะครับเราก็ได้นำมาอธิษฐานจิตต่อหน้า องค์พระประธานในวิหารนะครับเสร็จจากนั้นแล้วเราก็ได้นำตุงที่เราอธิษฐานขึ้นมาแขวนไว้ ด้านบนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะครับ ไม่จุดก็ได้ เราได้สักการะบูชาขอพรจ้างแล้วเราก็มาขอพร องค์ แม่นางกวักนะครับผมที่อยู่ด้านข้างนะครับก็อย่าลืมมาขอพรแม่นางกวักแล้วก็จะมีธูปเสียงทายด้วยนะครับสำหรับสายมูนะครับอย่าพลาดตรงนี้นะครับก็แวะมาเติมเสบียงบุญกันก่อนนะครับยังใดไข่ไก่ไปไก่มาก็บ่ได้ลืมมาแวะแอวนะครับวัดคันธารามทุ่งอ้ออำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ